ก่อนอื่น ก่อนที่จะแกะของเนาะ พอดีณเดชน์ไปรับคันเบ็ดมา เป็นคันเบ็ดที่อยากได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วละ แต่ว่าก็อดใจไว้ บ่ซื้อเตี้ยเนาะ ก็วันนี้ได้ของมาสมใจอยากครับผม นี่กะดูสภาพกะน่าจะเกิดจากการขนส่งนะ นี่ มันมีรอยบุบอยู่ตรงนี้เนาะ นี่รอยบุบเนาะ รอยบุบบ่สำคัญเต้าด้านข้างนี่ ด้านข้างมันมีรอยฉีกเข้าไปเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ด้านข้างอะ เหมือนมันถูกบีบนะ เนี่ย ดูจากวงท่อวงกระดาษเนี่ยนะ มันบีบบุบลงไปเนี่ยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูความเสียหายข้างในว่ามันจะมีหรือเปล่าเนาะ แกะออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถือว่ารอดตั๋วไป ถือว่ารอดตั๋ว ได้ของที่สมบูรณ์แบบเนาะ เป็นคัน 4 ฟุต 6 ก็เลยเอารอกตัวนี้ประกบ เป็นรอกแคทคิงเนาะ แคทคิงชาร์กี้ เป็นรอกเบอร์พัน โหลดสายไว้แล้วนะ สาย 0.8 เนี่ย สาย 0.8 เป็นคันม่วงดำ เป็นคัน UL สั้นมากเนาะ เนี่ย ดู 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 วางกับพื้นเนาะ ดูวางกับพื้น นี่ วางกับพื้นนะ <laughs> ดูวางกับพื้น นี่ ก็นี่ โอ้โห ร่วง นี่ สูงแค่นี้เองนี่ นี่ ประมาณหัวไหล่ เลยหัวไหล่ไปนิดนึงเนาะ นี่เนาะ เลยหัวไหล่ไปนิดนึง เอาวางกับพื้นแล้วนะ นี่ เท้าขา นี่ ทำ นี่อย่างถึงอยากได้ เพราะว่าเวลาไปหมายแบบ หมายที่นี่มันบ่เหมือนหมายในเมืองเนาะ เป็นหมายแบบต๋ามร่องน้ำ ร่องลำทงลำธาร บางครั้งเฮาไปแบบหมายแบบรกๆ อะ มันก็จะง่ายเนาะ นี่ มันก็จะง่ายต่อการวางเหยื่อเฮา นี่ We Bad High Quality and หรือว่า ant-man เนาะ เป็นคันในตำนานหลายปี๋แล้วเนาะ แต่ว่าปี๋ที่แล้วเนี่ย ณเดชน์ก็เพิ่งมาศึกษาเรื่องเบ็ดเมื่อปี๋ที่แล้ว เพิ่งมาจับเมื่อปี๋ที่แล้วนี่เนาะ นี่เป็นคันสปินนะ สปิน 4 ฟุต 6 มันเท่าไหร่ เมตร 38 เมตร 38 ไลน์เวทก็ 3.6 ส่วนเหยื่อนี่น่าจะเป็น 1.5 ถึง 10 กรัมหรือเปล่านะ เนี่ย 10 กรัม 12 หรือ 10 เนี่ย ประมาณ 10 กรัมเนาะ รายละเอียดของคันเนาะ งามขนาด ชอบมากเลยนะ สมใจอยากเนาะ ได้สมใจแล้วนะ โฟกัสเลยอะ มันกล้องบ่โฟกัสให้ เดี๋ยวจะเอาตลับเมตรมาวัดดูเนาะ ว่าเมตร 38 ว่า นี่นะ จับด้านปลาย ไล่ลงมาเนาะ คันเบ็ดนะ จนถึงด้ามเนาะ ประมาณเนี่ย 138 40 อ่ะ ตีไป 40 เมตร 40 อ่ะ นี่เห็นไหม ประมาณเมตร 40 <laughs> เป็นคันสองท่อน จุดต่ออยู่ตรงนี้นะ จุดต่ออยู่ตรงนี้ ก็ณเดชน์เอาต่อไว้แล้วเนาะ ก็กลางคืนก็ภาพมันก็อาจจะบ่ค่อยชัดเท่าใดเนาะ แต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะโอเคสมบูรณ์เนาะ ป๋ายน้อยขนาด นี่ ก็อย่างที่บอกเนาะ ก็เป็นคันที่อยากได้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่อดใจไว้แล้วมาซื้อปีนี้เนาะ เป็นคันในตำนาน เป็นคันน้อย แต่ว่าราคาการใช้งานเนี่ยมันเกินราคาเนาะ นี่ ประกบกับรอกเบอร์พันของแคทคิงนะ เดี๋ยวลองดูเนาะ คงจะได้เห็นผลงานเร็วๆ นี้เนาะ เพราะว่ารอให้น้ำลดแหมสักหน้อยเนาะ ช่วงนี้น้ำกำลังขึ้น เพิ่งแกะกล่องหมาดๆ เลย ฝากติดตามเด้อ ติดตามว่าจะเอาไปลองที่ไหนก่อนเนาะ ให้กำลังใจณเดชน์ด้วยเด้อ